โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Roleplay Gaming อีกเช่นเคยนะผมคลิปนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการตั้ง ice wall เร็วๆพริ้วๆเหมือนนักแข่งนะครับผม แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย อันดับแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเปิดปุ่มผมให้ดูก่อนนะ ประมาณนี้นะผมผมเล่นสามนิ้วนะต้องบอกก่อนเลยนะผมถ้าใครจะเล่นเหมือนผมต้องเล่นสามนิ้วเท่านั้นนะครับผม นิ้วที่เราใช้นะครับผมก็คือนิ้วโป้งแล้วก็นิ้วชี้ซ้ายนะครับผมก็คือนิ้วโป้งกดปุ่ม ไอวอล นิ้วชี้ซ้ายกดปุ่มตั้ง ไอวอล ข้างบนนะครับผมก็จะประมาณนี้เลย แต่ใครอยากปรับตามผมก็ปรับได้เลยนะ โอเคคนดูเดี๋ยวผมไปสอนให้ดูนะครับผมว่า เราต้องตั้งกันยังไงนะมันถึงจะแบบตั้งแบบ ถนัดนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปสร้างห้องแป๊บนึง ก็ถ้าเราเล่นนะครับประมาณนี้นะครับผม นี่นะ ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวผมจะมาสอนนะว่าเราต้องตั้งกันยังไงนะ แป๊บนึงนะที่ผมไปเดินรหัสอีกรหัสหนึ่งก่อนเดี๋ยวมันจะตายวง อันนี้คือแบบผมทำอยู่คนเดียวเลยนะเนี่ย คนเดียวสามโทรศัพท์อะสามเครื่องอะ โอเคมา อันดับแรกนะผมก็ให้เรา หัดเล่นอย่างนี้ก่อนนะเนี่ยปุ่มวิ่งอย่างนี้นะผมก็ ยิงขึ้นฟ้านะผมแล้วก็กดไอ้บอลหันลงมาตั้งไอ้บอลปุ่มยิงซ้ายนะครับผมประมาณนี้นะเห็นไหม ยิงปั้งปั้งกดปึ๊บประมาณนี้นะผมก็ถ้าใครยังไม่ถนัดนะ ก็ให้หัดแบบนี้นะผมก็ ยู เอ็ม พี ก็เหมือนกันยิงขึ้นไปปึ๊บปึ๊บ เอาตอนนี้ตั้งไม่ติดยิงขึ้นไปปึ๊บหันมาปั๊บประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะผมก็หัดกันแบบนี้ก่อนนะ ถ้าแบบเราตั้งเร็วก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่นะผม นี่นะ ประมาณนี้นะผมก็ให้น้องๆเขาดูหัดแบบนี้ก่อนยิงปึ๊บปึ๊บตั้งบอลปึ๊บประมาณนี้นะครับผม เล่นสามนิ้วเพราะว่าถ้าคนเล่นสองนิ้วมาก่อนแล้วมาเล่นสามนิ้วมันจะไม่ค่อยถนัดอยู่แล้วนะ มันจะแปลกๆแล้วแหละมันจะแบบยังไงอ่ะ มันจะแบบ เล่นไปไม่เป็นเลยล่ะ โหดูเนี่ยอันนี้ตั้งเร็วเกิน แบบถ้าเราตั้งเร็วเกินไอ้บอลมันจะอยู่ข้างหลังเรานะ พี่จะพยายามทำช้าๆให้น้องๆดูนะผมก็ประมาณนี้เลย ให้คนดูมองทันนะ ประมาณนี้นะผมก็ เขาให้เราแบบ ลากมาให้มันชิดตัวนะเวลาเราหันไปข้างบนนะแล้วก็ตั้งมาลากให้มันลงตรงพื้นเลยมันจะได้ตัดมันจะได้ตั้งแบบติดตัวเรานะครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกเทคนิคนึงกันดีกว่านะครับผม เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเกมนี้ขอซื้อพวกสกามาแล้วกันนะครับผม ผมจะมาสอนแบบ สโคปตั้งไอวอลนะ คลิปนี้ก็อาจจะแบบ ดูแบบแปลกๆนิดนึงนะคนดูเพราะว่าผมทำแบบคนเดียวเลยเนี่ย โทรศัพท์สามเครื่องแบบบังคับอยู่คนเดียวเลย แป๊บนึงเดี๋ยวผมไปบังคับอีกเครื่องนึงก่อน มาครับผมมาละเทคนิคที่สองก็คือแบบ scope ตั้ง ice wall นะผมก็จะประมาณนี้เลย ยิงอยู่ใช่ไหมคือว่าเรายิง scope อย่างนี้ไหม เห็นไหม ยิงขึ้นไปครับผมลากลงมาปึ๊บปั๊บประมาณนี้นะ ทำช้าๆก็จะประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บ ถ้าเราทำมาเร็วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่นะครับผม นี่นะ มันจะแบบได้เปรียบศัตรูนะเวลาแบบ เรา scope อย่างนี้ใช่ไหมยืนวัดกันอย่างเงี้ย scope ไปไกลอย่างเงี้ย ถ้าเรายิงไงปุ๊บถ้าเราจะตายอย่างเงี้ยเราก็ตั้ง ice wall ทันนะครับผม นี่นะประมาณนี้เลย ก็ให้เราแบบยิงปุ๊บ ลากลงมาปุ๊บปั๊บประมาณนี้นะครับผม ถ้าทำแบบอ่าเร็วๆอย่างนี้ก็ได้นะ มันก็เหมือนกันกับเทคนิคแรกอันนี้แต่ถ้าแบบ จะ scope ยิงก็ลากขึ้นไป แล้วก็หันหน้าจอลงมานะครับผมดูนิ้วผมแล้วก็กด ice wall ตั้งปุ๊บประมาณนี้ เห็นไหมมองทันไหม เอาใหม่ scope ยิงปุ๊บหันหน้าจอลงมาตั้งปั๊บ คนดูก็ดูนิ้วผมนะผมมาเปิดนิ้วแบบผมก็ว่าผมแบบพูดไม่ค่อยถนัดเหมือนกันผมเลยมาเปิดนิ้วให้คนดูดูเลย อย่างนี้นะ นี่ครับผม ทุบศัตรูอยู่ตรงนู้นนะปึ๊บ อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ตั้งบังหน้าเราได้เลยนะ นี่นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยเทคนิคที่สองที่ผมจะมาสอนนะ <laughs> โดยตอนนี้มันนั่ง เดี๋ยวไปเทคนิคที่สามกันเลยโอ้โหรถบรรทุกอะไรวิ่งมาเนี่ย มาครับผมคนดูเทคนิคที่สามก็คือผมจะมาสอน เอ ดับเบิลยู กับลูกซองยาวนะ รอก่อนรอก่อนเหมือนเดิมเลยบังคับอีกรหัสหนึ่งก่อนแป๊บ มาครับผมทำคนเดียวมันก็จะอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะ ก็ เทคนิคสาม เอ ดับเบิลยู นะผมก็ให้เรายิงปุ๊บ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับผมก็ ผมยิงผมยิงขวานะ เอ ดับเบิลยู ผมยิงซ้ายแบบยิงมาให้ถนัด ก็ให้คนดูแบบเล็งอย่างนี้ใช่ไหมเล็งอยู่ปุ๊บยิงกันปั๊บเหมือนเดิมแล้วกดหันลงมาแบบนี้นะผม ยิง scope ยิงปุ๊บกด ice wall หันลงมาตั้ง scope ยิงปุ๊บกด ice wall หันลงมาตั้งเหมือนเดิมเลย มันก็มีแบบเหมือนเดิมอ่ะแต่เราต้องทำนิ้วเร็วๆนิดนึงนะ นี่นะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผมถ้าเราแบบหันหน้าจอลงมาแบบเร็วขนาดไหนนะครับผมมันก็จะตั้งชิดตัวขนาดนั้นนะ กูพูดอะไรวะเนี่ย หันหน้าจอลงมาเร็วเท่าไหร่มันก็จะตั้งชิดตัวเราแบบมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้เลย นี่นะอันนี้แบบผมตั้งไอ้บอแบบมันไม่ค่อยชิดตัวเท่าไหร่นะ ถ้าชิดมันก็แบบประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลย ต้องยิงใกล้ๆอ่ะถึงจะชิด ลูกซองยาวก็เหมือนกันอ้าว เดี๋ยวไปแพทหน้าดีกว่านะลูกซองยาวไปด่านหน้า มาครับผมลูกซองยาวก็เหมือนกันนะแต่ส่วนมากผมจะบอกเลยนะครับผมว่าลูกซองยาวส่วนมากเขาจะกดกันแค่สองสามนัดนะครับผม ตั้ง หรือว่าตึมตึมตึมตั้งประมาณนี้นะ อันดับแรกเลยก็ให้เรายิงไปหนึ่ง สอง สามเหมือนเดิมหันหน้าจอลงมานะครับผมยิงแล้วหันหน้าจอลงมาอย่างนี้กดไอวอลตั้งซ้าย เนี่ยดูเร็วๆนะตึมตึมประมาณนี้นะ ถ้าทำไม่ช้าก็ตึมตึมหันมากดไอวอลตั้งปุ่มยิงซ้ายนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ทำเร็วๆอ่ะค่อยๆทำไปนะคนดูค่อยๆหัด ถ้าแบบเราหัดจริงๆจังๆประมาณสามชั่วโมงก็เล่นได้แล้วนะแบบนี้ ถ้าใครแบบเป็นเร็วหน่อยก็ชั่วโมงสองชั่วโมงก็เริ่มแบบเริ่มชินละต้องเล่นแบบตลอดเลยอ่ะ ประมาณนี้นะ นี่นะครับผม อ่าผมจะแนะนำนะครับผมถ้าแบบ คนดูต้องแบบเวลาจะตั้งปุ่มใช่ไหม ตั้งปุ่มแบบมันต้องเอานิ้วตัวเองอะไว้ตรงที่นิ้วตัวเองแบบมันลงไปเลยนะ ยังไงอะผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันแบบ วางปุ่มไว้ตรงที่นิ้วตัวเองชอบกดโดนเออประมาณนี้ ก็ ส่วนมากผมยิงซ้ายคนดูอยากกดไม่โดนอย่างนี้ใช่ไหมก็ให้คนดูแบบผมมีเทคนิคนะก็คือแบบเอาแป้งแตะนิ้วไว้ก่อน แล้วก็แบบถ้าเรายิงอย่างนี้ใช่ไหมเรากดวางปุ๊บถ้าแป้งมันอยู่ตรงไหนก็ขยับปุ่มไปอยู่ตรงนั้นนะ เก็ตไหม น่าจะเก็ตนะ แบบเอาแป้งเนี่ยใส่นิ้วชี้ซ้ายใช่ไหมใส่ปุ๊บเวลาเรายิงอย่างเงี้ย สมมติว่าเรากดไม่โดนใช่ไหมแล้วแบบเราก็ เวลานิ้วชี้เรามันลงไปอ่ะมันก็จะเป็นอ่าแป้งติดหน้าจอเราก็จะรู้นะครับว่านิ้วเรามันลงไปตรงไหนนะ น่าจะโอเคแล้วนะ ประมาณนี้เลยมันก็ไม่มีปืนไหนแล้วนะที่เราจะต้องมาเล่นนะครับผม อีกปืนหนึ่งก็ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ในนี้มันไม่มีผมก็อยากเล่นโชว์อยู่นะ แต่แบบมันไม่มีนะครับผม ก็เดี๋ยวผมไปเล่น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า โชว์แล้วกันในแรงค์นะครับผมก็ไปดูกันเลยผมอาจจะไม่ได้เปิดนิ้วใน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อ่ะ โอเคครับผมผมก็มาสอนแล้วนะเทคนิคการตั้งไอวอลเหมือนนักแข่งเร็วๆเหมือนที่พี่เล่นในคลิปเลยนะครับผมก็ ก็ให้คนดูค่อยๆฝึกกันไปเรื่อยๆนะครับผมอันดับแรกอะตอนแรกๆอะมันก็จะเออเออนิดนึงก็จะเพิ่งไปท้อกันนะครับผมก็ค่อยๆฝึกกันไป แล้วก็ ขอฝากหน่อยนะครับผม
Chegou a hora,
ตอนนี้ผมก็เปิดรับดันแรง
solta o som.
Free Fire ทั้งแบบใหญ่และ สี่ วี สี่ เลยราคาตามนี้เลยนะถ้าใครอยากจะให้ผม ดันให้ก็ทักเฟซส่วนตัวผมมาเลยเฟซนี้เลยนะครับผม โอเค
Chegou a hora, solta o som.
หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับคนดูไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดไลค์พี่ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย